สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะวันนี้เราก็จะพามาดูช่างนกทำงานนะคะ หลังจากที่ไปหาหมอนะคะ หมอนัดนะคะมันนี่กะทำแบบไม่ได้ทำเต็มโตนะคะทำแบบน้อยๆ <laughs> อ้าวรองเท้าที่อยู่ข้างหน้าบ้านนั่นล่ะ รองเท้าพี่เหรอ อันนี้ก็เป็นงานดัมนะคะ กระบอกดัมนะคะ เป็นกระบะลอย กระบะลอยบ่ <laughs> ต้องถามสร้างก่อนนะคะ เดี๋ยวบอกผิด เป็นกระบะลอยนะคะ พี่น้อง น่าจะเป็นกระบะลอยนะคะ นี่ อันนี้ก็ใส่รถกระบะนะคะ ลูกค้าบอกว่าเสียเอาไปขนขี้ยางนะคะ พี่น้อง ก็น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่านะนี่มาทำกระบะหรือเปล่านะนี่ ที่สั่งพับนะคะ สั่งพับนะคะนี่ทุกคนนี่โบก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่า อันนี้เขาดิวมากับสร้างนะคะ ว่าเขาอยากได้กระบะลอยนะคะ แต่ว่ารถนั้นน่าจะมาต้นเดือนมีนานะคะ แต่ว่าเรารู้ยี่ห้อแล้วก็สเปคของรถนะคะ แล้วก็คือเขาไปวัดรถพี่น้องมานะคะ พี่น้องมา ตอนนี้ก็ช่างได้ขึ้นโครงนะคะ ขึ้นโครงข้านข้างล่างนะคะ ข้างหน้าก็น่าจะเป็นที่ใส่ตัวดัมนะคะ ก็อาการของช่างนกนะคะ วันนี้ก็ไปหาหมอนะคะ เอ็กซเรย์นะคะ ดูแขนที่หักนะคะ ก็ซึ่งเป็นแขนข้างซ้ายนะ หมอก็บอกว่ากระดูกยังบ่ทันได้เข้าตัวดีนะคะ ยังไม่เข้าตัวดีเท่าไหร่ ก็หมอสั่งนะคะ อย่ายกของหนักนะคะ ก็ไม่ได้ยกของหนักนะคะ ทุกคน ก็ยกประมาณนี้นะคะ <laughs> มันมีงานยกของหนักเลยค่ะพี่น้อง งานเบาค่ะ เราทำงานเบานะคะ หมอถามบ่เฮ็ดได้เฮ็ดงานหยัง <laughs> หมอถามว่าเฮ็ดงานหยังจะบอกว่าเฮ็ดงานหยัง ขับรถ <laughs> ขี่ตัวหมอพี่น้อง <laughs> หมอถามนะคะว่าทำงานอะไรวะสันหมอถามนะคะ อ๋อผมขับรถครับวะสันนะคะ ก็ไอ ตัวที่แตกนะคะ ท่อนข้างบนกับท่อนข้างล่างก็ ที่มันแตกออกเนาะที่เป็นจุดสำคัญสำคัญที่มันแตกออกคือบ่ทันได้เข้าที่เข้ารูปบ่ทันได้ยึดกัน ติดกันนะคะกะ หมอก็นัดอีกนะคะ เดือนสิงหานะคะ เพื่อที่จะไปเอ็กซเรย์อีกหนึ่งรอบนะคะ คือนัดเรื่อยๆนะคะ ให้ยามากินนะคะ ยาที่กินก็คือจะเป็นแคลเซียมนะ พวกนี้ต้องบำรุงกระดูกนะคะ นี่ค่ะก็ ไม่ค่อยยกของหนักนะคะ ทำงานเบาๆค่ะ อันนี้ก็แต้มแต้มไว้ก่อนเนาะทุกคน เดี๋ยวอันนี้เราก็ค่อยมาเชื่อมเต็มนะคะ อันนี้ก็แต้มไว้ก่อน พรุ่งนี้ก็น่าจะทำงานเต็มตัวนะคะ เพราะว่ามันนี่ก็ ไปหาหมอมานะคะบ่ได้บอกลูกน้องนะคะ เพราะว่าบอกลูกน้องว่าหยุดวันนี้นะคะ สำหรับเจ้า โชคมั่งมีนะคะ ก็ เจ้าของรถ พี่ตีตัดสินใจได้ยังว่าจะเอาสีอะไร น่าจะยังนะคะ น่าจะยังไม่ได้ สีนะคะ ก็ปิดกระจกไว้นะคนพี่น้องฝุ่นมันสิเข้านะคะ ก็จะอยู่กับบ้านฟาร์มมีสกุลนะคะ อู่ช่างนกนะเพราะว่าตอนนี้ก็คือ เราต้องมาขัดก่อนนะคะ เพราะว่า สีมันค่อนข้างแตกแล้วก็มีนะคะ ก็ต้อง มาทำการขัดนะนี่ มันเป็นแบบนี้นะทุกคนเนี่ย มันแตกแล้วนะคะ เราก็ต้อง เอา มาโป๊ะใหม่นะคะ นี่มันสีมันแตกแน่นี้นะคะ มันค่อนข้างหลายปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้อง เก็บรายละเอียดหลาย ก็ต้องรอนะคะ เราทำอันนู้นรอให้พี่แกตัดสินใจว่าแกจะเอา รถคันนี้สีอะไรนะคะ คือยังตัดสินใจยังไม่ได้นะคะ ว่าจะเอาสีอะไรเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาขัดขัดถูๆนะคะ ขัดสีเก่าออกนะคะพี่น้องทำการ เก็บ รายละเอียดนะคะ ก็ตอนนี้ก็ เดี๋ยวให้เฮ็ด กระบะลอยนะเลี้ยวก่อนนะคะจะได้มาลงมือกับคันนี้นะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่ บ้านนะคะ ช่างนกอะ รับงานเรื่อยๆค่ะ งานทุกงานค่อนข้างเป็นงาน ละเอียดนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันต้องใส่เขาเรียกอะไรนะ ใช้ความเป๊ะนะคะเฮ็ดลวกๆบ่ได้นะคะพี่น้องเฮาก็อยากให้ ลูกค้า ที่เฮ็ดนำเฮาไปนะคะ ได้ใช้แบบว่าของมันใช้มาตรฐานเนาะพี่น้องเนาะ ก็เหมือนกรณี ที่ออกไปซ่อมไฟนะคะ ก็คือ ออกไปซ่อมให้นะคะ บ่แม่นว่าเราบ่ได้เงินนะคะเราได้เงินนะคะ แต่ว่าเราก็ เอาราคาที่ กันเองเนาะพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดรถนำเราเนาะ เราก็ พูดง่ายๆนะคะ ทุกคนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะ เขาพึ่งเราเราก็ต้องพึ่งเขานะคะในวันหนึ่ง เราอยู่วงการนี้นะคะเราต้อง ใจซื่อใจค่ะงานแบบนี้นะคะ ที่เอาแต่หวังผลกำไรหวังผลประโยชน์บ่ได้นะคะ งานทุกงาน เขาเชื่อใจเราเราเชื่อใจเขานะงานมันจะออกมาคุยกันได้นะคะ ตกลงราคากันได้ทุกอย่างนะคะ ก็คือ ทั้งสองฝ่าย โอเคนะคะ ก็คือได้ลงมือทำนะคะ เหมือนแบบรถคันที่แล้วแล้วก็รถคันต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะ รอติดตามกระบะนะคะ ดัมนะคะ เป็นกระบะลอยนะคะ พี่น้อง ค่ะตอนนี้รถกระบะทันมานะคะเฮ็ดเป็นรูปเป็นร่างไว้นะคะ อันไหนที่เราทำได้ก่อนเราก็ทำ ไปเลยนะคะ คือบ่ได้รอรถบ่ท่ารถนะคะ เพราะว่า มันจะเสียเวลาเฮานะคะ มาถางานอยู่นะคะ เพราะอันไหนเราทำได้ เรารู้สเปค เรารู้อันนี้เราก็คือ ทำไปเลยนะคะ ก็จะบ่เสียเวลานะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด เป็นกำลังใจให้สาวโบสายลุยนะคะ ได้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ พี่น้องขา ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยว จังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะส่วนคลิปนี้ก็สำบายดี สวัสดีค่ะ